โอ้โหป้าเปียกก็ถ่ายภาพก็เก็บภาพงาน Big Cleaning ของเรานะ การทำความสะอาดใหญ่คริสตจักรพิบูลมังสาหารเรานะคะ วันนี้ก็ทำเพื่อเตรียมงานที่จะมีกิจกรรมคริสต์มาสของนักเรียนด้วยนะคะของนักเรียนโครงการ แล้วก็อีกทั้งจะเตรียมคริสต์มาสโบสถ์ของเราต่อต้อนรับปีใหม่นี่แหละนะคะ
เอาออกเนาะนี่ทั้งก้นนี่เนาะ
ค่ะ เอาออกซะ คุณลุงก็ตัดจังเลยนะคะตัดก็เท่าที่ตามเห็นสมควรนะคะ ถ้าเห็นสมควรก็ตัดลงมาเลยนะคะ ถ้ามันเอาไว้เท่าที่จำเป็น เพราะว่ามันอยู่ในอะไรเขาเรียกว่าบริเวณบ้านบริเวณอาคาร มันก็คงจะอยู่ ว้าว อาจารย์สุดสาครนะคะ นี่ดูดูดูคนนี้เลยเอ้า <laughs> ลากมาอาจารย์ลากมา
ยาวมายาวมา
ได้ประโยชน์ทั้งให้น้องวัวด้วยนะคะ อาจารย์จะได้ฝักกฐินไปให้น้องวัวด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำความสะอาดช่วยกันดีจังเลยจ้า
จอดรถเลยวัดมือเลยนี่
ค่ะ
ตัวนี้เขาจอดรถเลยวัดมือ
ค่ะเนาะถ้าเราทำความสะอาดเมียนอยู่มันมาจอดเบิดมือแล้วจอดได้
ตรงนี้มันตายเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้น
พอดีปีนี้เราไม่ได้มีรถมาจอดเท่าไหร่ แต่ว่าพี่น้องเข้ามาโบสถ์ก็มาจอดนี่ได้เด้นะพอเนาะถ้ามันเปลี่ยนไหม
อันนี้รถนั่นน่ะต้องมาเอาต่างหาก
ค่ะเนี่ยอันนี้แม่นอยู่ค่ะขยะ แต่ว่าพูดถึงที่จอดรถเวลามาโบสถ์นะอาจารย์เนี่ยซอยนี้อะแล้วก็ ถ้าทำออกให้มันสะอาดดีๆ ก็มาจอดได้แล้ว